วันนี้เราจะพาทุกคนมาละลายซับที่นี่เลย ดูให้จบนะตอนท้ายมีพิกัด Sea Monkey ที่นี่มีของเล่น figure เยอะมาก มีของกระจุกกระจิกไอดอลเยอะมาก แต่ต้องทำใจนะที่นี่คนเยอะจริง ๆ บอกเลยว่าเดินไปเดินมาอยากจะซื้อทุกอย่าง เพราะว่ามันน่ารักทุกอย่างเลย พอเดินขึ้นมาชั้นที่สองอะก็จะเจอเครื่องหมุนไข่นะคะ แต่ว่าเป็นโคตรไข่ มีตู้ถ่ายรูปด้วย ด้านข้างก็จะบอกวิธีเล่นนะ ค่าตัวน้องก็จะอยู่ที่ หกสิบ เหรียญค่ะ แล้วก็รอเลยหมุนหมุนเสร็จนี่ได้ไข่ออกมาเป็นสีทอง ได้ number สามสิบเก้า แล้วเขาก็จะให้มาพร้อมรหัสนะคะ เราก็กดรหัสไปเลย ได้น้องคนนี้มา ชิ้นที่ สอง ตามมาติดๆครับผม น้องลูลูที่นี่ก็มีเยอะมาก รอบหน้าพี่จะไปรับน้องชินจังนะจ๊ะ และตรงนี้ก็คือ sinocenter ค่ะที่มงก๊ก และเราก็จะไปต่อกันที่ ctmacenter ค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นพวก figure โมเดลอ่ะจะเป็นชิ้นใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ ตึกนี้อาจจะคนไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วก็มีพวกร้านขายเครื่องสำอางของเกาหลีเยอะมาก และก็เจอของที่เขาชอบค่ะ ถูกกว่าในช็อปเยอะ และแล้วเราก็จะมาที่นี่ค่ะ Toys R Us ที่ Causeway Bay